พากันแวะมาหากินข้าวอีก
สบายดีพี่น้องสบายดี มาพี่น้องมากินเฟิร์นกันพี่น้องเอ้ย มาแต่
กินเฟอกินก๋วยเตี๋ยว
บ้าน อ่า
ขี่รถมาก็ท้องค่อนน้อยหนึ่งอยู่เรือนเขาเจ้าก็
อันนั้น
ต้อนรับจับโจมพี่น้องมีมาเพียมีลาบมีนั่นเนาะแต่ว่า
นั่นน่ะ นั่น
ขี่รถมาแล้วก็คอย ชมวิวกันมานำทางครับ ท้อง ท้องก็สิหิวๆข้าวน้อยหนึ่งเลย
อ๋อแม่นแม่นแม่น
พากันแวะแล้วก็สิบ่ฟ้าวแวะเข้าเรือนอีกนี่เด้พอก็ละนะเสร็จแล้ว สิพากันไป อ่า
เบรกละ
เวียกต่ออีก ถ้า เวียกที่สิแล่นนี่มันสำเร็จก็อุ้ยเจ้าใส่แจ่วให้ข้อยเฮ็ดหยังเด้ ข้อยกินข้อยบ่เคยใส่แจ่วจักเทื่อ เนาะ ถ้าเวียกที่แล่นในมื้อนี้มันสำเร็จ อีก สามสี่ วันก็อาจจะมีข่าวดีถ้าแล่นบ่สำเร็จก็ถือว่าธรรมดาธรรมดาไป
ก็บ่บอก
ก็บ่บอกอีกว่าสิแล่นหยัง
ก็บ่บอกคันบ่สำเร็จแล้วก็บ่บอก
เนาะ
คันสำเร็จคันสำเร็จแล้วฮู้นำกันว่าติ
บ่สำ คันสำเร็จแล้วจั่งรู้ถ้าคันบ่สำเร็จก็ ก็สิรู้เท่าผัวและเมียซื่อๆนี่
พี่น้องมากินนำกันนะพี่น้องเด้อ
อันนี้ๆๆภูเขาทองค่อยๆ
ไปใบภูเขาทองบ่
เออ
จะซิมก่อนใส่ภูเขาทองนะมันพอดีแล้วจะใส่อันนั้น
เดี๋ยวมันก่อนดีกว่า
เขาก็ใส่เลยใส่
แน่
อันนั้น
ปานนั้นว่าบ่อยากใส่
อันนั้นสิลุก
เออ
อืม กินจนหมดลืมเปิด
สองเทื่อมานี่เป็นแนวนี้เบิด
อืม ลืมหมด
โอ้ โอ้ เราต้องซอยข่อย เอ้า เฮ้ย ก็บ่ไหวหลายโพด ไปทั้งเฮือนทั้งซ่าน เขาจะก็ดีใจเนาะ แต่ว่าอายุเขาน้อยกว่าเด้อพี่น้องเด้อ อายุน้อยกว่าสิเป็นน้องนะบัดนี้ แม่นางเฮียเป็นเอื้อย
ผู้หัน เกิดรุ่นเดียวรุ่นเดียวกับปะปัน
เพราะว่าเกิดรุ่นเดียวกันเนาะ ตอนสิมาเพิ่นอยากเอาเงินให้พ่อปันใส่ค่าน้ำมันรถ พ่อปันว่าคันถ้าเจ้าเอาค่าน้ำมันรถให้แล้วเทื่อหน้าสิบ่แว่ สิมาเท่าเทื่อนี้ละอย่า
อืม
อืม
ยายายาป่ะบ่ให้เลย
ก็เลย
อืม
จะบอกจะนำบ่ให้ได้บ่
อืม
ร้านถ้าจะบ่แว่ข้อยอีก
มันเจ้าให้ก็ให้ ให้เราแล้วเธอเดียวแล้วเลยเหรอ บ่ผูกพันกันอีกได้ โอ้ เราบ่ให้ได้สั่น อ๋อ
แล้วก็ ไปถามเรื่องลูกเรื่องเต้าเนาะ เราก็มีลูกสามคน
อืม
อ่า ผู้หนึ่งก็เรียน ม.สี่
คุณนังนั่นอย่างงนังน้อย
ส่ำยังน้อย แต่ว่าเป็นนักเรียนเก่งคือกันได
อืม
แล้วว่าทางโรงเรียนแหละ อ่า สิขอ สิขอทุนการศึกษาให้
ตัวเลข
เพราะเลาเรียนเก่งแล้วก็เป็นครอบครัวที่ อ่า ลำบากแหน่เนาะ ค่อนข้างว่าลำบากเนาะ
เนี่ย
ทางโรงเรียนเพิ่นสิ แบ่งหนังเสียหนังสือ อั่น ขอทุนการศึกษา จากบ่อคำเซโปนให้เพิ่นว่า ก็ดีใจนำน้องนำนุ่งเพิ่น ไปที่ศูนย์หนึ่งนะ
อืม
หลังจากกินข้าวกินน้ำนี่ก็ลุ้นๆข่าวดีของพ่อปันกับแม่แป้งอยู่ บ่รู้ว่าสองผัวเมียสิเฮ็ดสำเร็จหรือบ่เนาะ ก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ อัน อัน จุดประสงค์นี่หั้น แต่ว่าถ้า ถ้าทำสำเร็จ ก็ถือว่า เป็น <laughs>
เอ้ยเห็นไปนำกัน
เห็นเห็นเห็นไปนำกันนี่ล่ะ
อืม ครับ
แต่ถ้าบ่สำเร็จก็ ก็สิบ่บอกไผเลยเนาะ
เซอร์เลยได้บ่บอกนะ
เฉยเลย
อืม
จ้างปลาเผาชุดหนึ่งให้ก็ยังบ่บอก <laughs> ถ้าบ่สำเร็จ ถ้า ถ้าสำเร็จ สิบอกเองโดยที่บ่ <laughs> โดยที่บ่ บ่อันนั้นเนาะ
มัน โอ้โหเลย อืม
เมื่อพอก็สิไปเวียกจ้อๆแหล้ว คันสิปล่อยให้แม่เฮ็ดคนเดียวก็ย้านเฮ็ดบ่เป็น ก็เลยว่าให้เพิ่น อ่าเต้นนำก่อนมื้อนี้ แล้วมื้อต่อไปแล้วก็แม่แป้งก็สิประสานงานกับเขาเจ้าเองนะพี่น้อง ตอนนี้ให้เพิ่นเป็นคนเบิกทางให้ก่อน
อืม ผัดหน่อย
อ๋อ เอากินก็หมู่ท่ากินเลยหายใครเลยไปกินเลย
โผกินก้อนเลยกลางเมจะคอยเล่มอะไรนั้น
อืม
ของกินแซ่บโผกินก้อน
อืมเพื่อแพงกินก่อน
เออของกินแซ่บโผแพงกินก้อน
อืม
โผกินแล้วเลิกกลางเมจะคอยเล่ม
อ๋อบ่เอาเลยค่อย
<laughs>
แต่ว่าสิว่า ยามมื้อกินให้เมียแพงกินก่อน
อืม
เมียแพงกินอิ่มแล้วผัวแก้วจึงค่อยกินว่า
เออ
ตัวนี้มันเข้าตำราเนาะไปให้ผัวกินก่อน
ตอนนั้นเขาก็สิพิจารณาก่อนตอนนั้น
หือ
ตอนนั้นเขาก็สิพิจารณาก่อนตอนนั้น
มันฮอดยามนอน ถึงยามนอนแล้วให้เมียแพงนอนก่อน ดึกทึกขอนเอาลูกน้อยนอนแล้วผัวแก้วจึงค่อยนอนอ่ะแบบคำโบราณ
โอเคตอนนั้น
ฮะ
เรื่อง
ให้เมียนอนก่อน
เมียนอนก่อนกับลูกก่อนเลยเรื่อง
เอาหน้าเราเถอะเนาะ ลาพี่ลาน้องไปก่อน เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวก็พร้อม รุ่นๆกันภาวนาให้แม่นางใหญ่ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง
บายพี่น้องบาย
บ๊ายบาย